เฮ้ยพ่อไก่พ่อไก่อยู่ในราวเขาขวดของเราเขากลวยเข้านาเขาคนขึงขังเขาละคังข้างฝาเอางูใจก้าวกระจานใช้ดินพระสิงตีจังกระจังวิ่งหนี โตโตราม
ต่อ
โตโตรามดีโดกระเชือนคู่กันเราหญิงโสบาโตตลาสมเป็นมรดกคนกันอาตานเข้ามาลองอามันโตหน้าขาวตุ๊กตาเดินดังมองเห็น
เดี๋ยว ตรงนี้ทอผู้เฒ่าแล้วใช่ไหม ตรงนี้จะต้องเป็นตัวอะไรคะ
นอนเนน
นอนนี่
อันนี้ใช่นอเนนไหมเนี่ย ตรงนี้ใช่นอเนนไหม
ไม่
ไม่ใช่ แสดงว่าก้าวเขียนถูกหรือเขียนผิด
ฉันผิด
เขียนผิด ก้าวต้องทำยังไง
เพราะ
อ่ะ มียางลบ
แม่ตัวตีน ออกไป โอ้ยแม่ต่อตีน
ลบหรือยัง ลบแล้วใช่ไหมคะ
แม่ต่อตีนแม่ตีนแม่ต่อตีน
นอเนน อันนี้ไม่ใช่นอหนู อันนี้เป็นนอหนูไม่ใช่เหรอ นอเนนเขียนยังไง
เขียนหัว
อ่ะลบออก นอเนนเขียนยังไง
ขนมตองเหรอน่ะ
อ่ะ ไปนั่งกินอยู่ตรงโน้น นอเนนเขียนยังไงลูก นอเนน นอเนนต้องหัวอยู่ข้างนอกหรือข้างใน
ข้างใน
ข้างใน อันนี้เขียนใหม่ เขียนหัวนอเนนใหม่
เป็น
เขียนหัวนอเนนไม่ถูก เอาใหม่ อันนี้ดูนะ ด้านนี้คือด้านนอกใช่ไหมคะ อันนี้คือด้านใน ฉะนั้นหัวนอเนนจะต้องอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
ไหน ต้องโค้งเข้ามาข้างในนี่ลูก นอเนน ขอดหัวข้างใน
ตรงนี้ใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะใช่ ขอดหัวข้างใน ไม่ใช่ ให้มันติดกัน
ติดกัน
ให้มันติดกัน เอาคุณครูลบออกให้ใหม่ให้สะอาดแล้ว เขียนใหม่ ตั้งใจอีกครั้งหนึ่ง โอเค
โอนทำหัวเหยียบ
อ่า นั่นแหละ นอเนนถูกต้อง นอเนนไม่มอง ตัวต่อไปคืออะไร
ตาถุง
ดอเด็กต้องนิมนต์
ตัวเล็กต้องนิ่มมัน
แสดงว่าก้าวเขียนผิดหมดเลยใช่ไหม ก้าวจะต้องลบออกใหม่หมดเลย เนี่ย คุณครูจะลบให้ก้าวให้หมดเลยและให้ก้าวเขียนใหม่ โอเคไหมคะ เนี่ย ก้าวเขียน ก้าวเขียนผิดหมดเลย นี่ก็ผิด นี่ก็ผิด
ดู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 
เราต้องลบออกใหม่ให้หมดก่อน
ดู ดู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 
เอาพร้อมจะเขียนใหม่หรือยัง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหม อ่า ทีนี้ท่องไปด้วยเขียนไปด้วย นอเนนไม่บอง
โนเนียนไม่มอง
ตัวอะไรต่อ ดอ
ตัวเด็ก
ดอเด็ก ถูกต้อง เขียนดอเด็กค่ะ ตรงนี้ช่องนี้ ดอเด็กเขียนยังไง ดอเด็ก
คุณครู เขียนเขียนไม่เป็น